เกาะติดชายแดน ลาวลำเลียงอาวุธหนักประชิดอัตตะปือ วิเคราะห์รอยร้าวเขมรลาว หลังกองทัพขยับเขี้ยวเล็บครั้งใหญ่ สวัสดีครับ พบกับผม ZJames กับการเกาะติดสถานการณ์ความมั่นคงที่กำลังเป็นที่จับตามองที่สุดในขณะนี้ครับ ย้อนกลับไปเมื่อช่วงวันที่ 4 มกราคมที่ผ่านมา จนถึงล่าสุดวันที่ 9 มกราคม 2569 ได้ปรากฏภาพความเคลื่อนไหวที่สร้างความตื่นตัวไปทั่วโลกโซเชียลของทั้งฝั่งไทยและลาวครับ นั่นคือการลำเลียงกำลังพล และยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่ของกองทัพประชาชนลาว มุ่งหน้าเข้าสู่พื้นที่แขวงอัตตะปือ ซึ่งเป็นพื้นที่รอยต่อชายแดนสำคัญ หลายคนตั้งคำถามครับว่า ในวันที่บรรยากาศชายแดนเพื่อนบ้านกำลังมีความเปราะบาง ทำไมลาวถึงเลือกขยับอาวุธหนักในเวลานี้ นี่คือการเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือสถานการณ์บางอย่าง หรือเป็นเพียงการฝึกตามรอบปี วันนี้เราจะมาเจาะลึกรายละเอียดจากหลักฐานที่ปรากฏล่าสุดกันครับ เรามาไล่เรียงเหตุการณ์กันครับ ข้อมูลนี้อ้างอิงจากรายงานของเพจ Army Military Force และคลิปวิดีโอจากชาวเน็ตลาวจำนวนมาก ที่บันทึกภาพขบวนรถบรรทุกทหาร และรถขนส่งอาวุธหนักขณะเคลื่อนผ่านชุมชนในแขวงอัตตะปือ สิ่งที่น่าสนใจคือ ขบวนนี้ไม่ได้เคลื่อนย้ายเพียงแค่วันเดียวครับ แต่มีรายงานว่าเริ่มมีการลำเลียงเข้ามาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ 4 มกราคม จนถึงปัจจุบัน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงขนาดของปฏิบัติการครั้งนี้ว่าไม่ใช่เรื่องเล็กๆ พื้นที่อัตตะปือนั้นมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์อย่างมาก เพราะมีแนวพรมแดนติดกับจังหวัดรัตนคีรีของกัมพูชา ซึ่งในอดีตมักจะมีประเด็นเรื่องเขตแดน และการกระทบกระทั่งเกิดขึ้นบ่อยครั้ง การที่ภาพเหล่านี้หลุดออกมาว่อนอินเทอร์เน็ต ยิ่งตอกย้ำความสงสัยครับว่า สถานการณ์ชายแดนในตอนนี้มีนัยสำคัญอะไรซ่อนอยู่หรือไม่ ถ้าถามว่าทำไมการเคลื่อนทัพที่อัตตะปือถึงเป็นเรื่องใหญ่ เราต้องย้อนมองกลับไปดูบริบทของพื้นที่ครับ ลาวและกัมพูชาเคยมีข้อพิพาทเรื่องเขตแดนมาแล้วหลายครั้ง โดยเฉพาะในจุดที่ยังไม่มีการปักปันเขตแดนที่ชัดเจน ในรายงานล่าสุดระบุครับว่า กองทัพประชาชนลาวแสดงจุดยืนเรื่องการรักษาความมั่นคง และป้องกันการละเมิดพรมแดนอย่างสูงสุด แม้จะมีชาวเน็ตลาวบางส่วนให้ข้อมูลว่า นี่อาจจะเป็นเพียงการฝึกซ้อมรบของกองทัพในแขวงอัตตะปือเท่านั้น แต่ข้อมูลที่น่าสนใจมีการระบุเพิ่มเติมว่า เป็นการฝึกเพื่อแสดงศักยภาพต่อประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการรุกล้ำพื้นที่อธิปไตย ท่ามกลางกระแสข่าวความไม่แน่นอนในภูมิภาค นี่ถือเป็นการส่งสัญญาณป้องปรามที่สำคัญจากฝั่งเวียงจันทน์ครับ นักวิเคราะห์มองว่ากองทัพลาวในปัจจุบันมีความพร้อมทางยุทโธปกรณ์มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การที่เลือกเคลื่อนทัพผ่านเส้นทางที่ประชาชนมองเห็นได้ จนมีคลิปเผยแพร่ออกมาใน TikTok และ Facebook มันสะท้อนว่านี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์การสื่อสารครับ คือการทำให้เห็นว่าลาวมีความพร้อมในการดูแลอธิปไตยของตนเอง ไม่ว่าบทสรุปจะเป็นการฝึกซ้อมเพื่อเตรียมรับมือภัยคุกคาม หรือเป็นการเสริมกำลังเพื่อเฝ้าระวังพรมแดนจริง สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ความตื่นตัวของคนลาวที่เข้าไปให้ความสนใจกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก และในทางกลับกัน มันคือข้อความที่ส่งไปยังเพื่อนบ้านว่า การจะขยับตัวทำอะไรที่ชายแดนในยุคนี้ จะถูกจับตามอง และตอบโต้ด้วยความพร้อมจากกองทัพทันที สุดท้ายนี้สถานการณ์ที่แขวงอัตตะปือยังเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปครับ ว่าหลังจากขบวนอาวุธหนักเหล่านี้เข้าประจำการแล้ว ท่าทีของแต่ละฝ่ายจะเป็นอย่างไร และจะมีแถลงการณ์ที่เป็นทางการจากกระทรวงป้องกันประเทศของลาวออกมาเพิ่มเติมหรือไม่ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับภาพการเคลื่อนทัพใหญ่ในลาวครั้งนี้ เชื่อว่าเป็นแค่การฝึกซ้อมรบตามปกติ หรือคิดว่ามีนัยยะสำคัญเรื่องการเฝ้าระวังชายแดนจริง ๆ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ และหากไม่อยากพลาดการสรุปข่าวเชิงลึกแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง ZJames ไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ